กางเกงสูทลำลองบุคคลหนาแบบผู้ชาย ทรงหลวมขากว้าง อบอุ่นแต่ไม่ดูเทอะทะอัปเกรดผ้ายืดคุณภาพสูง ยืดหยุ่นสูงและไม่ต้องรีด บิดเป็นเกลียว ปล่อยลงมาก็ยังคงเรียบลื่น และใช้การตัดเย็บแบบสามมิติ สวมใส่แล้วดูหรูหรามาก เผยให้เห็นถึงความเป็นผู้นำ ดีไซน์ขอบกางเกงยืดหยุ่นสูง ไม่ว่าจะท้องใหญ่ก้นใหญ่ก็สามารถใส่ได้ กระเป๋าขนาดใหญ่พิเศษ ออกไปข้างนอกไม่ต้องเอากระเป๋าไป สะดวกมาก ไม่ว่าจะซักหรือสวมใส่อย่างไรก็จะไม่เสียรูปทรง กางเกงสแล็กที่ใส่สบายมาก ถ้าพลาดไปคงน่าเสียดายมาก ชอบครอบครัวที่รักอย่าพลาดเด็ดขาด
กางเกงลำลองรุ่นใหม่ที่ให้ความรู้สึกหรูหราขนาดนี้ ปีที่แล้วซื้อให้พ่อบอกว่าใส่สบายมาก ปีนี้รีบซื้อรุ่นใหม่ให้พ่อฉัน สวมใส่สบายและอบอุ่น การตัดเย็บทรงเข้ารูปแบบสามมิติ ดูผอมเป็นพิเศษ ความหรูหราและสง่างามก็ปรากฏออกมาในทันที ดูผ้านี้อีกครั้ง ยืดหยุ่นสูงและไม่ต้องรีด สัมผัสแล้วเรียบลื่นมาก ใส่ออกไปแล้วมีออร่าของเจ้านาย ไม่ว่าจะใส่อย่างไรซักอย่างไร มันไม่บิดเบี้ยวและไม่เสียรูปง่าย เพื่อนๆที่ทำให้หัวใจเต้นแรง รีบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อไปซื้อเลย โรงงานขายตรงลดราคา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เฉพาะเวลาจำกัด สินค้าหมดแล้วหมดเลย คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย